สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า Guten Morgen คำทักทายยามเช้า
อะไรฮะ
ภาษาเยอรมันออสเตรียครับ
ออสเตรีย
ใช่ ไม่ใช่ออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรีย
ออสเตรียอยู่ตรงไหนเดี๋ยวขอปูพื้นฐานนิดนึงคุณธีระฮะนี่ฮะ
อะไรกุดกุด กุดกุดกุดอะไรนะ
ฮะ Guten Morgen ไม่อย่าถามบ่อยอย่าพูดไม่ถูก นี่ คุณผู้ชมครับคุณธีระครับออสเตรีย
อืม
ประเทศไข่แดงยุโรปอีกชาติหนึ่งก็ว่าได้เพราะอยู่ดูฮะดูจากชัยภูมิเขาอยู่ตรงกลางยุโรปนะครับ
สีไหนสีไหน
นี่สีเหลืองๆนี่ฮะ
สีเหลืองนะฮะ
นี่ครับด้านบนก็ติดกับเช็กติดกับเยอรมนีนะครับด้านขวานี่ตะวันตกเขาตะวันออกเขาติดกับฮังการีนะครับด้านใต้นี่ติดกับอิตาลีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์
อืม อืมอือหืออะไร
นี่แหละครับ ชัยภูมิที่ตั้งของออสเตรีย
ติดอะไรลี่ๆหลายด้านเลยเนี่ย
ฮะ ลีลีหลายด้านเลยแล้วกันนะฮะ ก็เดินทางไปออสเตรียครั้งนี้เนี่ยนะครับคุณจิราคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็เนื่องด้วยเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา ไทยกับออสเตรียนะครับก็เดินทางมาถึงวาระครบรอบ หกสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองชาตินะครับ
อ่า
ก็คือไทยกับออสเตรีย
ครับ
นะครับเราได้เปิดสัมพันธไมตรี ในฐานะประเทศคู่มิตรคู่คิดคู่เจรจาการค้าการขายทางการทูตเนี่ยตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
อืม
จากนั้นประเทศไทยเนี่ยก็มีเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเวียนนา ครั้งแรก คนแรกครับคุณธีระครับ
ครับ
อดีตนายกเจ้าของฉายานาชาติมาศนักซิ่งครับ พลเอกชาติชายชุนวันนะครับ
อืม ครับ
เป็นทูตคนแรกของออสเตรียนะครับ
เหรอไปอยู่ที่นู่นนะ
ใช่ฮะ อยู่ที่ออสเตรีย
ทูตไทยไปยังออสเตรีย
ทูตไทยประจำออสเตรียฮะ
นาชาติ
ตั้งแต่เรายังไม่เกิดกันเลยฮะเรายังเป็นผุยผงอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ
โอ้โห
จนถึงปัจจุบันนี้เอกอัครราชทูตนะไทยประจำกรุงเวียนนาออสเตรีย ก็คือท่านนะพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาหรือพระองค์ภาครับ
อืม
นี่แหละครับ ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่คณะจากเมืองไทยหลายหน่วยงานนะครับกระทรวงทบวงกรมต่างๆรวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหรือทททเนี่ย ก็เลยพาผมไปเยือนกรุงเวียนนาซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรีย
ครับ
ถามว่าออสเตรียเนี่ยถ้าถามคนไทยนะคนดังของออสเตรียระดับโลกเนี่ยคุณจีระฮะผมลองไล่เรียงดูเนี่ยมีอยู่สามคน
หนึ่ง
คนที่หนึ่งก็คือเจ้าของเสียงเพลงที่บรรเลงอยู่นะ พัดแท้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 อะไรเขาเนี่ยนะฮะ พูดไปก็ยังงงนี่ครับดูหน้าตาเห็นหน้าก็ยังงงอยู่ดีครับแต่เอ่ยชื่อเนี่ยเด็กๆโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนอ๋อเลยฮะ
อ๋อ คือ
คือโมซาร์ท
นี่
ชื่อเต็มก็คือว่า โวล์ฟกัง อามาดิอุส โมซาร์ท
ใช่
คนไทยเรียกโมซาร์ทโมซาร์ทเนี่ยนะครับที่คุณพ่อคุณแม่ชอบเพลงเข้ามาเปิดให้ลูกๆฟังตั้งแต่ท้องอ่ะ
เออ ตั้งแต่อยู่ในท้อง
ใช่ว่ากันว่า อำนาจของดนตรีคลาสสิกที่ประพันธ์โดยโมซาร์ทเนี่ยจะมีพลังในการกระตุ้นเซลล์สมอง กระตุ้นการเจริญเติบโตให้กับเด็ก ซึ่งจะเป็นอนาคตและความหวังของโลกเนี่ยมีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง
อืม
มีบุคลิกภาพที่แคล่วคล่องว่องไวอาจหาญอะไรเงี้ย
อืม
นี่คืออำนาจของเพลงคลาสสิกของโมซาร์ทเขา
ครับ
โมซาร์ทเนี่ยบ้านเกิดอยู่ที่ออสเตรียนะครับอยู่ทางตอนทางเหนือทางตอนออกเฉียงเหนือเขาเนี่ยนะครับคือที่เมืองซาวบวกนะครับนี่ฮะบทประพันธ์เขาเนี่ยนะฮะแม้ว่าโมซาร์ทเนี่ย จะอายุไม่ยืนยาวนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังคุณนะฮะอัจฉริยะของโลกหลายคนเนี่ยอายุสั้น
อืม
เขาเรียกว่าอัจฉริยะอายุน้อยนะครับ
ครับ
อย่างโมซาร์ทเนี่ยมีเวลาสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นระดับโลกเนี่ยนะฮะไปคว้าทิพยสมบัติจากสวรรค์ลงมาโปรยปลายให้มนุษยชาติได้ชมผ่านดนตรีคลาสสิกเนี่ยอยู่เพียงแค่สัก สามสิบ ปีเพราะอายุเขาแค่สามสิบห้าปีนะครับเขาก็เสียชีวิตนะครับ
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าโมซาร์ทเนี่ยเริ่มต้นค้นหาตัวเองไวฮะแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณพ่อเขาเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมอย่างเต็มที่เลยนะครับ เมื่อเห็นอัจฉริยภาพตั้งแต่วัยหกขวบเนี่ยนะฮะสามารถไปเล่นเพลงต่อหน้าพระพักตร์พระราชินีของออสเตรียสมัยโบราณได้นะครับคุณยะฮะ
อืมอืม
คือโมซาร์ทเนี่ยมีชีวิตอยู่ในโลกเนี่ยเมื่อ ยุคปลายกรุงศรีอยุธยาบ้านเราฮะ ต่อเนื่องถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์
อ๋อโอ้โห นานมากนะ
ใช่ครับตั้งแต่เมื่อสามภพชาติที่แล้วของเราสองคนครับคุณธีระครับ <laughs> คือโมซาร์ทมีอยู่ตอนนั้นเลยฮะ
สามภพชาติเลยเหรอ
สามภพชาติฮะแล้วดูนี่ฮะ
นี่บ้านเมืองเขา
ไปที่ออสเตรียเนี่ยก็ต้องไปเยือนบ้านเกิดโมซาร์ทครับ
นี่แถวแถวซอยอะไรเนี่ย
อยู่แถวซอยพัดพงษ์เอ้ยไม่ใช่ฮะ
<laughs> นี่สีเหลืองนี่บ้านโมซาร์ทเหรอ
ผมจะ ผมจะรู้ไหมเนี่ยชื่อซอยอะไรเนี่ย
เอ้า
เขาเรียกอย่างนี้อาจจะขอดูขอดู
แหม ถนนอะไรถนน
ชื่อว่าถนนเกไทรเดกัส
อะไรนะ
ฮะ เกไทรเดกัส
ถนนเกไทเดอะกาเซอร์
เออเอาเกไทยก็ได้ครับเฮ้ยที่เกไทยดูไม่ค่อยดี
เออ <laughs>
อยู่ที่เมืองเซาบวกนะเซาส์บวก
นี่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 บ้านเกิดเขาเหรอ
นี่บ้านเกิดเลยฮะ
เหรอ
ดูฮะ
โอ้โห
คนเสื้อแดงไม่ค่อยชอบไปครับเพราะว่าเป็นสีเหลืองครับ
<laughs> อันนี้จะโยงอยู่เรื่อย
จริงๆคุณดูดิเป็นสีเหลืองมาดูดิฮะ
เออ เออเราสมัยก่อนเขาอยู่บ้านหลังนี้
เนี่ย เขาอยู่ก็เกิดที่บ้านหลังนี้ครับ
แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้
คือเขาสักพักเนี่ยเขาก็ย้ายไปอีกหลังหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมย้ายบ้านบ่อย
อ๋อ
เป็นชีวิตศิลปินพเนจรประมาณนั้นแหละครับเพราะคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่พอสมควรนะครับในท้องถิ่นนะฮะแต่ว่าลูกเนี่ยเจ๋งกว่า
อ๋อ เออ เออ
คือมาเป็นแบบมือระดับโลกเลยนะครับ
อืม
แล้วไปเล่นอวดโชว์ในราชสำนักเป็นที่มีชื่อเสียงของยุโรปเลยนะครับ
ครับ
ตะเวนไปหลายประเทศนะครับแต่ที่นี่นะฮะ ออสเตรียเนี่ยเมืองทั้งเมืองเนี่ยเขาขายโมซาร์ทครับคุณนิราครับ ยังไปเห็นเมืองเขาเนี่ยนะฮะยังเสียดายบ้านเราว่าเราเนี่ยน่าจะปลุกปั้นท่านกวีเอกสุนทรภู่ให้ยิ่งใหญ่มากกว่านี้ เขามีบ้านเกิดมีบ้านทำงานมีบ้านพักมีบ้านตายบ้านเรือนตายนะฮะของเราเนี่ยยังมีบ้านน้อยไปหน่อยฮะ
อืมๆ โอ้โฮ ใช่ ๆ ๆ
ของเขาเนี่ยโปรโมทแล้วทำเป็นเรื่องเวลาเนี่ยนี่นี่อีกหลังนึงอ่ะนี่เมืองเดียวกันนะครับ
อ๋อ
เมื่อสักครู่นี่หลังเหลืองเนี่ยบ้านโมบ้านเกิดอันนี้บ้านที่โตมาหน่อยนึง
เก็บไว้หมดเลย
เก็บไม่หมดเลยแล้วไม่รู้จริงๆหรือเปล่ากันเราก็ไม่รู้ฮะแต่เขาบอกเราก็ต้องเชื่อตามเขา ดูฮะและที่ขาดไม่ได้คืออะไรฮะเขาก็มีพวก museum หา ลายมือโมซาร์ทเก่าๆ
อ๋อ
มามามาแสดงโชว์ทุกที่ต้องมีนะฮะ และมีเพลงเนี่ยแหละมีแผ่นเสียงที่เปิดเมื่อสักครู่เนี่ยเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็ชื่อว่าเพลงอะไรนะฮะ
อืม ๆ
A Lit A Little Serenade
เอาธรรมดาพอ <laughs> A little
ใช่ฮะแม้วันนี้เวลามันได้แค่คนเดียวเอง
โอ้โฮ
ที่จริงเนี่ยนอกจากโมซาร์ทยังมีศิลปะสมัยใหม่ชื่อว่ากุสตาฟคลิม
ไปมาเปล่า?
ไปมาไปมา
ไปบ้านเขาเลยเหรอครับ?
เอ่อไม่ทันไปบ้านฮะเวลาไม่พอไปแค่มิวเอ่อ
เออ
shop เขานะฮะ อีกคนหนึ่งเนี่ยที่โลกไม่เคยลืม
อืม คือ
เป็นจอมเผด็จการที่โหดร้ายที่สุดอดอล์ฟฮิตเลอร์ฮะ
อืม
คุณนีน่าเชื่อไหมที่ฮิตเลอร์เกิดที่ออสเตรียนะฮะ
อ๋อ เหรอ
พี่แต่คนออสเตรียก็เฮ้ยอย่าอย่าอย่าพูดถึงก็ดี เยอรมันก็ปัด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 
เออเราก็นึกว่าเขาคนเยอรมัน
อ่าผมเนี่ยขึ้นไปถึงรังฮิตเลอร์เลยรังพญาอินทรี
ไปบ้านเขาเลยเหรอ?
ไปบ้านเลย
เหรอ
ผมยังนึกแทนฮิตเลอร์นะถ้าฮิตเลอร์ยังมีชีวิตอยู่หรือมีโอกาสล่วงรู้นะ
เห็น มีเครื่องหมายอะไรของเขาไหม?
ไม่โอ้โหเขาไม่เอาเขาไม่แสดงแล้วเขาเอาเขาไม่อยากให้มันมันขมขื่นอ่ะ
เออ ๆ
ที่บัญชาการที่ประชุมใหญ่เนี่ยฮิตเลอร์ไม่เห็นคงร้องไห้น้ำตาไหลอ่ะ
ทำไมครับ?
เป็น coffee shop ไปแล้วตอนนี้ฮะ เป็นร้านอาหาร
<laughs> เหรอ เออ <chuckles> ร้านส้มตำเปล่า
อย่าพูดดิ ฮะ
ร้านส้มตำเปล่า?
มีส้มตำถ้าเอาไปไปแกะกินก็ได้นะฮะและหนังดังเรื่องหนึ่งของเขาเนี่ยออสเตรียเนี่ยที่สุดเป็นประวัติศาสตร์โลกนะครับ
<laughs> อืม
The Sound of Music สำคัญและน่าสนใจมากวันนี้เวลาไม่พอแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะพรุ่งนี้ไปต่างประเทศไหนเปล่าเนี่ย?
พรุ่งนี้มามาฉายภาพให้ดู ฮะไม่ไปพรุ่งนี้มามาดู
ไม่ได้ไปนะอา ครับ ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน
มามาดูต่อต่อต่อครับ
อ่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ดังก็เชิญขอบคุณครับ
เนี่ย